โอ้ย เสียดายเงินนำญาติโยมทุกเสียก็เสียหลายแท้ๆเสียคักๆบ่เคยเสียคักปานนี้ก็ไล่มาบอกอาตมา
ครับ
โอ้ยหัวปักหัวปั๊มหมดอาจารย์เอ้ยสิไปหน้ามาหลังจังไดว่าซั่น
อืม
โตเลยเกิดความสงสาร เกิดมีความเมตตาขึ้นว่าโอ้ มีลาภก็เสื่อมลาภเนาะมนุษย์เนี่ยว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยบ่มีความที่เว้าก็เลย
ครับปู่บ่ต้องน้อยใจดอกอันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา เลขมันก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีออกเนาะปู่เนาะ เออจั่งใดก็ให้ปู่ให้คือเก่านี่ล่ะก็ปู่สิมาอยู่จั่งซี้บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาปู่สิอยู่จั่งใด ก็
ก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะคุณโยมแล้วแต่บุญวาสนาดอก
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่าขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับผมสำหรับคลิปนี้เรากลับมาอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมใหม่ครับผม อ่ามาชมบรรยากาศ โอ้แดดร้อนๆยังมื้อแลง เออกะที่ว่าบรรยากาศดีก็ว่าแม่นครับผม อ่าพอดี มื้อนี้นะครับ เอฟ ซี เพิ่นบอกให้มาตามความคืบหน้าอ่าผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นบอกว่ามาตามความคืบหน้าแน่ปู่เพิ่นอยู่จังไดเลขเพิ่นบ่เข้าหรือว่าเลขเพิ่นเข้าก็อย่าทิ่มอย่าทุ่มเพิ่นเด้อว่าซั่น พอดีมื้อนี้ก็เลย ได้ลงมาพี่ละครับฝนตกอีกแล้วครับมื้อสองมื้อวันนี้ฝนตกบักอย่างแห้งอีกแล้ว ฮอนสิได้เฮ็ดได้สร้างก็บ่พอสิไปหน้ามาหลังทางลงมาบ่ได้ขี้ตมหลายครับผมเอ้าปู่อยู่นี่พอดีตัวนี้เนาะเอาปู่มาย่างสำรวจอีหยังเนี่ยได้อยู่นี่ที่นี่
โอ้เบิ่งว่าจังได๋เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วซั่นเนาะ รถเสียงก็เข้ามาบ่ได้
โอ้เกียรติเปลี่ยนเนื้อเตือนแล้วตัวนี้ปู่
ฝนมันตกหนักเข้ามาบ่ได้คุณโยม
ครับผม
อ่า
เอ้าปู่เข้ามาจังไหนสัญญาณเข้ามาซะบ่
ย่างเอาย่างมาแต่พุ่นล่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่หนทางพุ่น
กับว่าแบกก้ามานำเนาะมันพอดำหน้าได้เลยอีกรอบนึงนี่นี่เป็นจังซี่ ครับผมเพิ่นมาเฮ็ดให้แล้วแต่มือเหิงครับนี่เว้าเพิ่นในส่วนของ สถานที่นี่
โอ้เพิ่นว่า สามสี่ มื้อก่อนพูนว่าซั่นอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ ครับผม
เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นพากันมาเกตมาถ่ายเบิ่งเพิ่นเลย บอกอาตมาว่างก็ลงมาเบิ่งดูว่าซั่นน่ะ
ครับ อืม
ก็เลยลงมา
ครับผมห้องน้ำห้องในใหม่ๆอยู่นี่ก็จัดการทุบทิ่มเรียบร้อยแล้ว
มามา เออบ่มีแล้วคุณโยมนั่น
ครับผม
เพิ่น
แล้ววันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่แล้วบ่ปู่
กำลังสร้างว่าซั่นกำลังเฮ็ดก็เหลียวเบิ่งอยู่กำลังย่างเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหม้องใดแหน่ซั่นเด้
โอ้ ครับผมพา เอฟ ซี เฮาย่างเบิ่งแหน่ปู่
เออ มันเป็นไปตามเจตจำนงเขาบ่ว่าเพิ่นเฮ็ดหม้องนั้นหม้องนี้บ่มันถูกบ่ซั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยมาเบิ่ง อืม
อืม ฝนตกมันตกหลายมื้อแล้วสองสามมื้อฝนตกมานี่ มันว่าสิเฮ็ดยามไหนก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย โอ้สายโทรเข้าก็ให้ว่าบ่ขาดเส้นขาดสายผู้โทรมาดูดวงก็ได้จังซั่นตัวปู่อยากดูแม่นมันยากตัวปู่
จังว่าเลยโยม
ครับผม เป็นหยังคือถมไว้เป็นหม่องกอดจอดเกียดไว้หลายหม่องหลายบ่อนปู่
โอ้ยทางเข้ามันบ่มีทางเสียวดินมาถมบ่มีคุณโยมรถเข้ามาบ่ได้
ครับผม
เขาต้อง เฮ็ดหม้องหันหม้องนี้ไว้ซั่นตัวเพิ่นว่า
ครับผม
เห็นเพิ่นโทรสั่งบอกมาเบิ่งดู ปูมาเบิ่งดู
ครับ
ว่าสิถมหม่องใดถมมาฮอดไสไปเฮ็ดเป็นหม่อง สิสร้างกุฏิบ่หม่องสิสร้างกุฏิหม่องใดแน่
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ยดินก็ข้างในมาถมคุณโยมเบิ่งที่ละทาง โอ้ย ดินมาลำบากนะเด้อ
อืม ครับผม นี่แหละหมองกำลังเฮ็ดกำลังสร้างก็ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เรียกกับว่าเขาเฮ็ดจังไดบัดนี้ถมแต่ที่ยังที่ละปูสาดอยู่โลดปูเอาง่ายๆโลด
อืม เออจังว่าคือ
อย่ามีต่อกุฏิ
อืม
เรียกว่าถูกเนาะ
อืม คุณ
ใส่หมองที่เฮ็ดน่ะปู
พุ่นละพุ่นน่ะ
อยู่พุ่นบ่
เออเทที่ดินถมไปหอดคุณโยม
โอ้สร้างเพิ่นเริ่มลงมือแน่ไปล่ะปู
เริ่มแล้วว่าซั่นก็จังว่ายางมาพร้อมกันนี่ล่ะ
โอ้ อืม
มาเห็นก็ยางมาเบิ่งพอดี
โอ้ครับผม
ว่าเพิ่นไปหอดไสนะ
อ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมเดี๋ยวสิพารอถามเลขปูอีกจักหน่อยเดี๋ยว
เบิ่งยางไปหอด
อืมเดี๋ยวอันนี้สักก่อนให้ปูเพิ่นพายางก่อนโอ้ยขี้ตมบ้านมันใส่เกือบวะนี่
อืม
ไปจังไหนล่ะหาหม่องย่างจังไหนล่ะบัดนี้
น้ำบ่ฮะ
ครับผมน้ำยุ่มยอบปู
อืม เป็นหยัง
อืม
อืม
โอ้นี่เด้นี่เด้สร้างเพิ่นมา กาหลุมกาหยังไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ไหม
อืม
อันนี้เพิ่นก็ จกขี้ดินขึ้นมาเฮ็ดพูนขึ้นเนาะปูเนาะ
เออ
โอ้พูนขึ้นมา
เป็น
ท่อห้องน้ำก็ขุดฝังเรียบร้อยแล้วเนาะปูเนาะ
อืม
นั่นเห็นบ่ โอ้ก็สิค่อยเปลี่ยนไปนี่แหละปูเอ้ย นั่นที่มีงวดถือจังๆจังงวดอยู่ดอกก็สิพ่อได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอกที่ปูเอ้ย
อืม
นี่เอา เพิ่นมาขุดแต่เมื่อใดล่ะปูท่อนี่
จังว่าจังว่าก็นำมาเนี่ยบอกว่าเพิ่นขุดรถเด้อว่าซั่น
ครับผม
บัดมาก็มายามฝนตกยามแฉะยามรถเข้าบ่ได้น่ะ คุณโยมเบิ่งเอารถเบิ่งอาตมาย่าง
อืม ครับผมนี่ครับผม
มาเบิ่งหม้องที่เพิ่นเฮ็ด อืม
มีแต่ขี้ตม
ไม่ได้ขี้จมอย่างเดียว
นวมน้ำนวมน้ำอยู่
บ่เป็นหยัง
โอ้ในส่วนนี้สิเฮ็ดเป็นกุฏิเนาะปูเนาะ
อืม เป็นกุฏิ
บ่ได้อยู่ได้เศร้าเนาะปูเนาะ
ห้องน้ำ อืมว่าซั่น
เอา บัดนี้ห้องน้ำญาติโยมที่ที่เข้ามาในเฮ็ดไว้ใส่ละปูห้องน้ำห้องใน
พุ่นแล้วพุ่น
ห้องน้ำบ่พายางไปเบิ่งเนี่ยปู
พุ่น ไกลอีกได้บัดนี้
ครับผมเอ่ะ
นี่
ยางรถติดต่างออกกำลังปูเอ้ย
อืม
อ่ะยางมานำกันครับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เอฟซีเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยถ่ายสถานที่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นมีแต่ถ่ายพระมองที่เฮ็ดที่สร้างคือบ่เห็นจักเที่ยมันตัวคือเว้าอีหลีเดี๋ยวนี้บุญพารวยว่าซั่นว่า
ย่างมานำกันรถย่างมาเบิ่งนำกันคุณโยม
ครับผม
ตรงนี้เพิ่นเกี่ยวดินถมหมดแล้วแต่รถเข้าบ่ได้
ครับผม ว่าน่ะมีแต่ขี้ตมได้ยองไปดิบัด
รถเข้าบ่ได้ดิน
ครับผมเอา
ก็เลยบ่ได้เอาดินมาถมคุณโยม เบิ่ง
เอา ปุลาเขาหน้าป่าแล้วปุลาที่ปูเอ้ย อาเตียมีวาสนามีเอฟซีผู้ใจบุญสุนท่านเพิ่นมาเฮ็ดทางเฮ็ดหยังมาให้ เออมีผู้เพิ่นมาร่วมอนุโมทนาสร้างห้องน้ำผู้สร้างกุฏิน้ำนะปู
อืม
แต่ว่าห้องน้ำงามๆอยู่หั่นทุบแล้วติ
ทุบแล้ว
ครับผม
แฟนเนี่ยเปิดเลยมาเที่ยวนี้ก็ปวดท้องปวดหยังพุ่นหลัก้แล่นเข้าป่าพุ่นหลักคือ
โอ <laughs>
เข้าป่า
เข้าป่าซะก่อนเด้อ
เอ้ยเขาป้าพุ่นละ
ผมเอาโจกทิมไว้ให้อยู่ดวงนึงอยู่นี่ขุดเลย
อืม
<laughs> ขุดเข่ารถ
เห็นแม่ออกผู้หนึ่งอยู่ว่า เห็นแม่บอกผู้แม่ออกผู้หนึ่งเพิ่นตะโกนอยู่ตัว
ครับ
พุ่นเด้อจอบอยู่พุ่นเด้อว่าซั่น
บ่
แต่จะมาทายคือเก่าว่าซั่น
เข้าห้องน้ำนะที่
แม่ออกก็ได้เออ
เข้าห้องน้ำ
บ่มีอะไรเอาแล้วว่าซั่นเพิ่นลื้อที่หมดแล้ว
โอ้ยเป็นแต่เหลียตวนซาแต่ปูย่ามเข้าห้องน้ำนี่ให้ว่าตั้งแต่เพิ่นทุบห้องน้ำนี่ให้ว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำได้ขุดที่บ่ปู
เพิ่นเฮ็ดทาง เออได้แล่นรถแล้วบัดนี้ แต่บ่เป็นหยังอืม
เอาบักจกขุดนั่งกับหันรถละที่แต่ว่าระวังมดแดงไส้เนี่ยแหละ
เออ อืม
<laughs> ย่าม
บางหันมันก็ย่างไปย่างไปมันก็ค้ำคิงเทียนึงละหมดก็ได้
ครับผม อันนี้ครับนี่ก็ อ่าแมคโครเพิ่นจกไว้ให้เนาะ จกไว้ให้ไว้จะให้เฮ็ดห้องน้ำหม่องนี้ก็ได้แม่นบ่ปู
แม่น
โอ้ถือทิศถือทางพอดีตัวนี้เนาะ
อืม
มุมนี้โอ้สวยหรูเลย เอา
นี่แหละ
ห้องน้ำทั้งพี่เป็นห้องน้ำญาติโยมเนาะ
อ่าทั้งพี่เป็นห้องน้ำญาติโยมเลี้ยงไป
เอ่อเฮ็ดไว้รองรับญาติโยมผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
เลี้ยงไปทั้งพี่ละ ที่หาห้องหกห้องบุละ
โอ้ โอ้มีหอดกบหอดเขียดอยู่ที่นี่ก็ได้
อืม
อืมว่าที่เฮ็ดจักห้องล่ะครับห้องน้ำครับผม
คือว่าเฮ็ดจักหาห้องหกห้องละคุณโยมบ่เรื่อง
บุ้ยหาห้อง <laughs> เอาห้องห้องเอางบประมาณมาใส่เอาจตุปัจจัยมาใส่
เออจังว่าว่าโครงโครงการคิดไว้
โอ้
คิดไว้ว่าจะได้ปานนั้นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาถ้ามาห้องเดียวถ้าเกิดญาติโยมมาหลายๆคนเพิ่นสิเข้ากันจังได
ครับผม
แม่นบ่ซั่น
ครับ
อืมพี่พาลุยน้ำเลยสิมาโยม
เนี่ยโอ้ย
ดิน
มันทางมัน ไปจั่งสั้นบ่ปูเอา
นี่ทางแบงที่แล้วนี่เขาอยู่ไปได้
ระวังมือเด้อ
ว่าจะไปถ้าพูดกับย่านเหยียบน้ำนะ
ครับผมเอาน้ำพักนบกระไรเอายังบ่ยังเป็นยังเป็นยังอยู่ดอกครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกับจังสี่เราเริ่มไม่จากศูนย์ครับผมยังไม่มีอะไรเลย แต่ว่าก็ยังดีได้ผู้มีจิตศรัทธาอ่าเพิ่นอนุโมทนาบุญมานำในส่วนแมคโครเพิ่นก็มาจกปรับที่ให้ อ่าเพิ่นบอกว่าอ่าออกพรรษาแล้วเออเพิ่นก็สิมาปรับที่เคลียร์ที่ให้มันเข้าที่เข้าทางตอนนี้นี่ เพิ่นจกอ่าขี้ดินมาเฮ็ดเป็นหม่องขี้เฮ็ดกุฏิสังกอนสร้างกุฏิไว้ให้พ่อพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นได้เข้าสังกอนว่าซั่น อืมหลังจากนั้นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็สิมาถมดินให้มันเพียง อ่าก่อนที่ หาจตุปัจจัยมาเฮ็ด เป็นอาศาลาแล้วก็เป็นกุฏิเป็นอีหยังต่างๆนานาต่อไป อ่ายังบ่มีหยังจังแนวครับแม้กระทั่งห้องน้ำหรือว่าน้ำในอีหยังจักอย่างยังบ่ท่านสะดวกอีหยังจักอย่างครับผมยังบ่ทันพร้อมจักอย่างเนาะ บัดนี้ก็ แล้วส่วนสู้แนวแล้วบัดนี้ก็ว่าสิรบกวนผู้เลขงวดต่อไปนี่ที่ปูข้างวางเลยครับ
โอ้ยน่าอายบอกเลยงวดต่อไปงวดบางหันเพิ่นพากันเสียหลายญาติโยม แทนที่เพิ่นสิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็พากันเสียสละเพิ่นทุ่มมาว่ะ
อืม
เออ ก็เลย
เอา
น่าอายบอกคุณโยม น่าบายน่าอายบอกนะว่าน่าอายเว้า เพราะมันบ่เข้าย่านญาติโยมเสียเงินเสียทองเฮ็ดนี่ตามบุญตามกรรมหรอกแล้วแต่สิเฮ็ดดอก
อืม อ่ะ ครับผม
มีก็เฮ็ดบ่มีก็เฮ็ดไป เนาะคุณโยมวางใด
ครับผม บ่คันสิเว้าตามหลักความจริงแล้วผมสัมภาษณ์ปู่อยู่ดิ
อืม
อ่าช่วงปู่ฝันเห็นบ่เฮาก็ยังมาเว้ากันว่าเลขศูนย์น่ะระวังมันสิเป็นหนึ่งเด้อตอนปู่ฝันมีคลิปหนึ่งอยู่เห็นบ่ผมเว้าน่ะ
อืม อืม อืมมีอยู่คุณโยมเว้าอยู่
อ่า แต่ว่าปู่ก็บ่ได้ออกความคิดเห็นอีหยังดอก
อืม
ผมว่าเออคันฝันจังซี่นี่แต่เก่าเนี่ย อ่าปู่ฝันว่าได้ขึ้นอีหยังจักอย่างนี่ล่ะขึ้นไปจังไดจักอย่างนี่ล่ะผมก็เลยว่าเอ้าเลขศูนย์ระวังสิเป็นเลขหนึ่งเด้อแต่ยังได้เว้ากันกับปู่อยู่เนาะ
อืม
อ่าคันผู้เพิ่นผู้เอาเปลี่ยนคือว่าถืกมีผู้ถืกนำอยู่ซั่นครับปู่
ถูกน้ำก็มีถูกน้ำก็หลายอยู่
ครับผม ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์เก้าศูนย์แล้วมันสิมาออกหวยใหญ่อยู่บ่
ครับ
มันออกหวยลาวคักๆแล้วว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่าก็สิมีอยู่ตัวหนึ่งตัวอย่างหลายก็สิซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ
ครับผม
หลวงพ่อซั่นเออก็แล้วแต่อาตมาแล้วแต่โยมดอก อาตมาให้ความเห็นบ่ได้ดอกเขาให้ไปแล้วก็แล้วไปนะ
ครับผม ครับผม
อืม บัดนี้มาเบิ่งรูปต้นแค่มันก็ไปกันคนละทางซะที่โยม
โอ้
ก็เลยไปคนละรางยางเลยเลย้น่ะอายบอกงวดนี้
โอ โอ้ยเนาะ
เลยน่ะอายบอกเฮ็ดไปตามมีตามเกิดไปสละเนาะ
ครับผม
หวังญาติโยมทั้งหลายให้มาเบิ่งเอาโลดเด้อ
ว่าเพิ่น เอฟ ซีน่ะผู้ผู้เพิ่นบ่ซื้อนำเฮาไอ้เพิ่นผู้อ่าแม่นเพิ่นบ่ซื้อเลขไอ้ที่ปู่บอกเพิ่นก็ไปซื้อทางอื่นคือเก่าแต่ความหมายเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกบอกถูกบ่ถูกเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอกปู่บอกบ่ถูกเด้ออย่าไปซื้อนำเพิ่นเด้อหรือจังใดเพิ่นก็บ่ได้ว่าดอก
อืม
เอฟ ซี เฮามีแต่ผู้ใจดีๆตัวปู่ ความหมายน่ะถูกบ่ถูกมันเป็นเรื่องธรรมดาเขาเจ้าเข้าใจแต่ที่ปู่ ปู่บ่ต้องน้อยใจดอกอันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเลขมันก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีออกเนาะปู่เนาะ เออจังไดก็ให้ปู่ให้คือเก่านี่ล่ะก็ให้ไปโลด คาเทียมันเป็นจังบุญได้เฮ็ดได้สร้างคันปู่สิมาอยู่จั่งซี้บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาปู่สิอยู่จังได ก็
ก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะคุณโยมแล้วแต่บุญวาสนาดอก
ครับผม ครับ
ถ้าเพิ่นสิให้เพิ่นก็คงให้ล่ะมั้งเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่เฉยๆเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ เพิ่นนิ่งอยู่
ครับผม อืม
ปู่เพิ่นก็ได้เพิ่นนิ่งอาตมาก็เลยเว้าออกมาว่าโอ้ย
อืม
เสียดายเงินนำญาติโยมทุกเสียก็เสียหลายแท้ๆเสียคักๆบ่เคยเสียคักปานนี้ก็ไล่มาบอกอาตมา
ครับ
โอ้ยหัวปักหัวปั๊มหมดอาจารย์เอ้ยสิไปหน้ามาหลังจังไดว่าซั่น
อืม
โตเลยเกิดความสงสาร เกิดมีความเมตตาขึ้นว่าโอ้ มีลาภก็เสื่อมลาภเนาะมนุษย์เนี่ยว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยบ่มีความที่เว้าก็เลยเลยคือยังบอกกับโยมล่ะว่าน่าอายบอก
ครับ ครับผม
น่าอายบอก
อืม
รอให้เพิ่นมาบอกอีกเที่ยค่อยสิบ่อายบอก
ครับผม
ถ้าเพิ่นสิบอกเฮาถ้าเพิ่นบ่บอกก็ ก็เฮ็ดไปตามนี่แหละคุณโยม
เฮ็ดไปตามมีตามเกิดเนาะปู่เนาะคันสมมุติว่าเพิ่นที่
อืม
บ่ให้เฮ็ดให้สร้างต่อไปเพิ่นบ่มาบอกเฮาก็
แม่น
เฮาก็บ่บ่บอกเนาะปู่เนาะ
อืมมันเพิ่นบ่บอกเฮาเฮาก็บ่ได้บอกญาติโยมล่ะแต่เพิ่นบอกเฮาญาติโยมสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ญาติโยม
ครับผม
บัดนี้เฮาก็บอกเพิ่นว่าโอ้ย บอกผู้เพิ่นเสียเงินเสียทองนำน่ะอายนำเด้ท่านเงินเพิ่นเสียมาสร้าง
ครับผม
จะมาสร้างนั่นสร้างนี่เพิ่นกลับมาเสียหวยนำเจ้าของ
ครับผม
ก็เลยเกิดความเมตตาสงสารเพิ่น
ครับผม
ก็เลยขอ ยุติทกรตอนนี้
ครับผม
ถ้าเพิ่นสิบอกเฮายามใดแต่เออแต่เพิ่นมาบอกเพิ่นมาเตือนสติที่เพิ่นให้คือเก่าน่ะก็สิบอกโยมอยู่ดอก
ครับผม ครับ
อืม
มันเป็นสิ่ที่ปู่ปู่บ่ต้องน้อยใจดอก
อืม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นถูกเลขหรือว่าบ่ถูกเลขนะ ผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างนำคือเก่า เออ ผู้ละนิดผู้ละน้อยเพิ่นก็สร้างนำคือเก่าโดยส่วนมากผมไปสร้างวัดนั่นวัดนี้มาซุหม่องซุบ่อนเนี่ย ผมไปซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่ บางคนน่ะบ่ซื้อเลขด้วยซ้ำบางคนนี่บ่ถูกเลขจักเทื่อด้วยซ้ำ พอดีเฮาลงคลิปไปนี่เพิ่นก็บอกว่าเออเกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพิ่นก็มา ซอยเฮ็ดซอยสร้าง ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาเงินก้อนเงินถงเงินถังมาบึ้มใส่รถบ่แม่นเพิ่นก็ อ่าผู้นั้นแหน่นิดผู้นี้หน่อย อืมเพิ่นก็บอกว่ามัน อาศัยหลายคนอาศัยโฮมกันหลายคนมันก็ได้เป็นอันเป็นอย่างมาอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังผมไปเฮ็ดอยู่หลายวัดนะ
อืม
ปู่บ่ต้องนั่นดอกบ่ต้องตกใจดอกเฮ็ดจังไดเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะปู่เนาะ
อืมจังซั่นล่ะโยม
ครับผมแต่ว่าเพิ่นเลขนี่คันได้มื้อใดปู่อย่าลืมโทรหาผมเด้อเด้อวนมาหาเรียงเลขอีกแล้วนี่บัด
อืม อืม อืมถ้าได้มื้อใดพุ่นล่ะก็สิโทรบอกมาแล้วล่ะโยมเอ้ยก็สิว่า
ครับผม อืม
แต่เพิ่นบอกแต่เพิ่นบ่บอกก็สิเงียบไปซะก่อนเนาะ
ครับผม
เกิดความสงสารเมตตาผู้เพิ่นเสียไปน่ะ
ครับผม
เว้าแล้วก็คือคำเก่าอยู่นั่นล่ะเว้าเกิดความที่ตนศาสตร์เพิ่นเพิ่นลงทุนเพิ่นก็หวังได้
ครับผม ครับผม
ในเมื่อมันบ่ได้แล้วก็โอ้อาตมาก็จนใจ
อืม เอฟ ซี คือโทรมาหลายแต่ปู่โทรมาดูดวงนำปู่
โทรมาเบิ่งดวงแม่นหวยบ่ถูกเขาเจ้าก็อยากเบิ่งดวงอยากเบิ่งดวงแฮงแท้ๆผู้บ่ได้เบิ่ง ก็อยากแต่เบิ่งดวงอย่างเดียว
ดูเบิดแล้วบ่เบิดคิวไปบัดนี้ปู่
ยังยังอยู่ประมาณสี่ห้าสิบคนนี่ล่ะโยม
มาใหม่เรื่อย
มาตลอด
โอ้ยเนาะเอา
แต่ว่าเบิ่งผู้หนึ่งเบิ่งแม่แล้วก็ยังลูกเบิ่งลูกก็ยังแม่เบิ่งแม่ก็ยังพ่อแล้วเบิ่งพ่อก็ยังพี่ยังน้องอีกว่าบอกเพิ่นบอกต่อกันไปนะ
ครับ ครับผม ครับผม
แบบมันเป็นโซ่แต่ว่าท้ายผู้หนึ่งแล้วเพิ่นก็
เออ อืม
อยากฮู้ผู้หนึ่งผู้สองผู้ลางคนก็มาถามอาตมาว่าโอ้ย ตั้งแต่เบิ่งหมอมาก็บ่คืออาจารย์เว้าว่าซั่นโอ้ยอย่าสิมาย่องเด้ออาจารย์ยังคนมักย่องอยู่ว่าซั่นดอกเทิงเว้าเทิงหัว
อืม
อืม
เออก็ติดตั้งอันนั้นเพิ่นติดตั้งไอ้เฮ็ดบุญเฮ็ด
อืม
กุศลนำเพิ่นไปล่ะดูให้เพิ่นโลดปู่เอ้ยลางเทื่อคนเฮามันก็เพิ่งเรื่องหมู่นี้ล่ะ ตัวผู้ข้าเองก็ เสียเรื่องโชคเรื่องลาภเรื่องดวงเรื่องอิหยังต่างๆนานานี่ล่ะก็ อืมอาก็อาศัยดวงอาศัยหยังนี่ล่ะมันก็ ลางคนก็ ทุกข์หลายๆอย่างทุกข์เรื่อง ทุกขลาภหรือว่าสิเป็นอิหยังต่างๆนานาล่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นมีความทุกข์ใจทุกข์กายที่เพิ่นก็อยากมาปลดปล่อยกับ หมอดูนี่นี่ แม่นบ่ปู่เป็นซั่นบ่
แม่นอยู่ผู้ลางคนน่ะเป็นจั่งซั้นล่ะบ่มีทางออก
ครับผม ครับ
บ่มีทางที่ว่าบ่จักว่าสิหันหน้าไปเพิ่งไสเฮาก็ได้แต่แนะนำแนวทางของเขาเจ้าไป
ครับ ครับ
ให้ปฏิบัติตาม
ครับผม
อืม
เอาเลขก็บ่ได้บัดนี้ก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี้เดิบัดนี้เนาะ
อืมเจริญพรโยม
ครับผม เอาบัดนี้ก็อ่านั่นเด้ออนุญาตบอกบุญ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้อาจสิบ่มีเลขมีเบอร์ดอก อ่า แต่ว่าหังมีบุญให้พ่อพี่น้องเนาะจังไดผู้อยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ในประเทศนอกประเทศหรือว่าผู้ที่อ่าอยู่แดนใดก็แล้วแต่เนี่ยอ่าอยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่อ่าอยากอนุโมทนาบุญร่วมสร้างกุฏิสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหม่นำกันนะครับอ่าเพิ่นก็ยังบ่มีหยังดอกว่าท่านมีหยังเป็นอันเป็นอย่างดอกครับ มีแต่ดินนี่ละอ่าแมคโครเพิ่นก็มาเกตมาเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วอ่าก็เหลือในอีกหลายๆอย่างในหลายๆส่วนที่ที่เฮาสิเฮ็ดสิสร้างขึ้นมาไว้ถ้าอ่ารองรับพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นเนาะอันนี้ก็ฝากบอกบุญเด้อครับผมคันจังไดก็โทรติดต่อมาได้เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรถิ่มไว้ครับพ่อพี่น้องครับผมเอาบัดนี้ก็คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เด้อพี่น้องครับผมเดี๋ยวจังไดมีความคืบหน้าจังไดก็สิอ่าได้นำเสนอให้พ่อพี่น้องรู้ในส่วนของตัวเลขปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์โหราศาสตร์ตาทิพย์ครับพ่อพี่น้องครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ